ก็กราบสวัสดีพี่น้องชาว Roblox สายฟรีทุกท่านกันด้วยนะครับผมแล้ววันนี้ก็กลับกันมาอีกเช่นเคยครับกับการรับของฟรีง่ายๆแค่หนึ่งนาทีนะครับผมก่อนอื่นเลยเนี่ยผมต้องมาแจ้งข่าวเพื่อนๆนิดนึงนะครับพอดีคลิปเมื่อวานที่ผมลงไปนะครับก็คือไอ้มงกุฎคีตันอันนี้ใช่ไหมครับผมเพื่อนๆหลายๆคนอาจจะเห็นแล้วนะครับผมมงกุฎคีตันอันนี้นะครับพอดีเมื่อคืนนะครับทางระบบตัวเกมของ Roblox เองนะครับมันมีปัญหานะเพื่อนทำให้ไม่สามารถอัปเดตของ ยู จี ซี ได้นะครับผมในส่วนนี้เนี่ยทางเจ้าของคนที่ทำของมานะครับเขาได้ออกมาแจ้งนะครับผมอาจจะมีการ delay นะครับผมแล้วก็สำหรับใครที่อยากได้ของชิ้นนี้นะครับถ้าเขามีข่าวอัปเดตอะไรเนี่ยเดี๋ยวผมจะโพสต์ไว้ให้ที่ชุมชนนะครับผมหรือว่าผมจะโพสต์ไว้ที่ใต้คอมเมนต์อันนี้นะครับผมส่วนของวันนี้ที่ผมพามารับนั่นก็คือหัวบ๊อบอันนี้นั่นเองนะครับเพื่อนหัวบ๊อบอันนี้นะครับเขาได้โพสต์ใน Twitter เหมือนกันนะเพื่อนแต่เขาจะมาแจกในวันนี้นะครับในคืนนี้นะครับเพื่อนเวลาตีสามนะครับผมส่วนการแจกอันนี้ผมยังไม่แน่ใจนะครับผมว่าเขาจะแจกกี่นาทีนะแต่เขาเขียนบอกไว้ว่าสองร้อยไลค์ต่อหนึ่งนาทีนะครับเพื่อนแล้วตอนนี้คนกดใจให้เขาเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณเจ็ดร้อยหกสิบสามนะครับผมก็ต้องมารอดูกันนะครับผมว่าเขาจะแจกตอนกี่โมงนะเพราะตอนนี้มันเพิ่งบ่ายสองนะเพื่อนมันเหลือเวลาอีกต้องสิบเอ็ด สิบสองชั่วโมงนะครับผมกว่าจะถึงเวลานะเดี๋ยวถ้าใกล้ถึงเวลายังไงเนี่ยเดี๋ยวผมจะโพสต์ไว้ที่ชุมชนให้นะครับผมแล้วก็ใครที่ไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆเนี่ยผมแนะนำนะครับให้เพื่อนเข้ากลุ่ม Discord มานะผมเพราะกลุ่ม Discord ของผมเนี่ยผมจะอัปเดตก่อนล่วงหน้าไว้เสมอนะเพื่อนแล้วผมจะอยู่ใน Discord เนี่ยตั้งแต่ห้าทุ่มถึงเจ็ดโมงเช้านะผมใครที่ไม่อยากพลาดของฟรีตอนกลางคืนเนี่ยหรือว่าใครที่อยากรับของฟรีแบบง่ายๆได้เลยทันทีก่อนใครเนี่ยก็สามารถเข้ามาจอยกลุ่ม Discord กันได้นะผมสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะเพื่อนเพื่อนๆคนไหนที่มีคำถามก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะผมแล้ว อี พี หน้าผมจะพาไปรับอะไรต่อก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้าจ้า